สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงณัชชาสืบวงศ์แกนนำชุมนุมห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนวัดบึงไม้ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเรียนรู้ ห้า วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆ ในที่ทำงานกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
Energy Guide ห้า วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆในที่ทำงาน การประหยัดพลังงานในที่ทำงานนั้นไม่ยาก ถ้าทุกคนร่วมมือกัน และทำอย่างต่อเนื่อง รับรองเห็นผลแน่นอน วิธีที่หนึ่ง การใช้ลิฟต์ให้ประหยัด โดยการไม่กดลิฟต์ขึ้น ลงพร้อมกัน หากต้องการขึ้นให้กดขึ้น หากต้องการลงให้กดลง ขึ้นลงชั้นเดียว เราควรหันมาใช้บันไดดีกว่า มองหาเพื่อนร่วมทางเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงาน วิธีที่สอง คอมพิวเตอร์กินไฟน้อยเมื่อใช้ถูกวิธี อันดับแรกให้เลือกใช้หน้าจอขนาดเล็ก จะกินไฟฟ้าน้อยกว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ช่วงพักอย่าลืมปิดสวิตช์หน้าจอ ตั้งเวลาประหยัดหน้าจอหรือ screen saver ไม่ให้นานเกิน สิบห้า นาที ที่สำคัญใช้งานเสร็จ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แบบนี้ประหยัดแน่นอน จากคอมพิวเตอร์ก็มาถึงเครื่องปรินเตอร์ วิธีที่สาม ใช้เครื่องปรินเตอร์กี่ทีก็มีแต่ประหยัด เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลดจำนวนเครื่องปรินเตอร์ ด้วยการใช้ระบบเครือข่าย เมื่อจำนวนเครื่องปรินเตอร์น้อยลง การใช้ไฟฟ้าก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ตรวจทานความถูกต้องก่อนสั่งพิมพ์ จะช่วยประหยัดทั้งไฟฟ้า กระดาษ และหมึกพิมพ์ ลดการใช้ปรินเตอร์ด้วยการส่งเป็นอีเมลแทน วิธีที่สี่ ถ่ายเอกสารให้ประหยัดง่ายนิดเดียว วิธีนี้เริ่มจากการถ่ายเอกสารเท่าที่จำเป็น กดปุ่มสวิตช์พักเครื่อง Standby Mode เมื่อใช้งานเสร็จ เพราะจะกินไฟฟ้าน้อยกว่าปุ่มสวิตช์พร้อมใช้งาน ปิดเครื่อง ถอดปลั๊กหลังเลิกใช้งานทุกครั้ง วิธีสุดท้ายง่ายมาก ปรับแอร์ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ปิดไฟตอนพักเที่ยง เท่านี้ก็จะช่วยให้สำนักงานและออฟฟิศของคุณประหยัดไปได้อีกเยอะ ห้า วิธีง่ายๆแค่นี้ก็ทำให้คุณเป็นนักอนุรักษ์พลังงานตัวจริงแล้ว และนี่คือสาระดีๆ จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน
นะคะเพื่อนๆ ได้เรียนรู้ ห้า วิธีประหยัดพลังงานในที่ทำงานกันแล้ว อย่าลืมไปปฏิบัติตามในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ